ท่าน
คนจุงนี้ปศุสัตว์อำเภอหนองขยะ
ปศุสัตว์หนอง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เมืองหนอง
อย่างไรครับมองไหนเป็นแนวการพัฒนาป่าที่กันนะครับเอาไปเชิญครับ
ตบมือ
ใช่ครับตบมือให้แก่ชาวบ้านคนเลี้ยงควายครับโอ้โห
นะครับขอบคุณครับท่าน
อันนี้
นะครับ
อันนี้ก็ทำงานราชการนะครับ แต่ว่าก็เลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมนะฮะอันนี้คือข้อดีของพี่น้องเครือข่ายควายเราที่หัน
อันนี้เขามาเอาแรงกันป่ะเนี่ยอาจารย์
นะฮะ
เดี๋ยวช่วยจูงควายเอาแรง
มาช่วยเอาแรง
เดี๋ยวไปเชียงใหม่
เดี๋ยวไปเชียงใหม่ฮะน้องอุ่นจะพาน้อง
ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์เราเนี่ยกำลังกำลังมุ่งมั่น
รุ่นนี้มีกี่ตัวครับ
ที่จะทำให้เป็นแบบฉบับ
รุ่นนี้ฟันแท้หนึ่ง
รุ่นที่ เขาเรียกว่ารุ่นโชว์ความหล่อนะครับดูแต่ละตัวนะครับ
น้องมาร่วมงานกันคึกคักพอสมควรนะครับ ก็ไม่มี
เหมือนคาวบอยนะฮะไม่ใช่ลากรองเท้าแตะนุ่งกางเกงขาสั้นหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นคงไม่ได้
ผู้เมีย
เจ้านินครับ เจ้านินครับจากอุทัยธานีวันนี้ท่านปศุสัตว์อำเภออำเภอเมืองท่านจุงเองเลย
ควรจะมีรัศมีที่ห่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สบอารมณ์เราคงจะเอา
ตัวครับ
ห้าตัวนะ
นั่นคือทุกรางวัล
แล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยนี่แหละคือภูมิปัญญาของผู้เลี้ยงควายไทยเมื่อกี้ท่านผู้พันเอกบอกไปแล้ว
แน่นอนนะฮะ
นะครับ ก็เราพยายามที่อยากจะสร้างมาตรฐานควายทางภาค
การชีวิตตั้งไว้ ฝึกควายและคนไถนา ควายใช้เวลาแค่เจ็ดวันไถนาเป็น แต่คนจะไถนานั้นต้องใช้เวลา หมายเลขสามสิบสี่ครับน้องนินครับจากหนองคาย
เมื่อวานนี้เวทีเครือข่ายภาคเหนือเราก็ได้คุยตรงนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญปิติสุแก้วก็ได้ให้ช่องทางหนึ่งว่า
คือภาคเหนือ
ใช่ครับ
เหนือฮะแต่เลี้ยงวัว
แต่ภาคเหนือเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวเยอะ